ฉันแค่อยากจะออกไป ไปที่ที่ไม่เคยไป แสงแดดส่องไปทั่วฟ้า มีแต่ความสุขท่วมใจ ฝันเห็นทะเลกว้าง
Hi ສະບາຍດີ 你好 ຊາວໂລກເນາະ ມື້ນີ້ມາພົບກັບ Baow Heen ເນາະ ມື້ນີ້ Baow Heen ກໍມາທ່ຽວໄຊສົມບູນເນາະ ຄືຕອນນີ້ Baow Heen ກໍຢູ່ທີ່ວັງນ້ຳຂຽວເນາະ ວັງນ້ຳຂຽວໄຊສົມບູນເນາະ ກໍບັນຍາກາດຄືແບບນີ້ເລີຍເນາະ ກໍເປັນຄັ້ງແລກເນາະ ທີ່ໄດ້ມາວັງນ້ຳຂຽວຫຼືວ່າໄຊສົມບູນນີ້ເນາະ ກໍຖືວ່າບັນຍາກາດນີ້ງາມຫຼາຍເນາະ ສຽງທຳມະຊາດນີ້ນະເນາະ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດຢູ່ໃນສະຖານທີ່ນີ້ເບິ່ງເນາະ
ใสเบิกบานใจ เสียงเพลงตามทาง ทุกแห่งเหมือนบ้านเรา
ນີ້ເນາະ ກໍມານຳອ່າຄອບຄົວເນາະ ແລ້ວກໍມີໝູ່ຄູ່ຫຼາຍຄົນໄປຈອງຕູບໄວ້ກ່ອນແລ້ວເນາະ ຄືກໍຄືມາພັກຜ່ອນຫັ້ນແຫຼະເນາະ <laughs> ມາພັກຜ່ອນ ອັນນີ້ກໍຢູ່ກ້ອງຜາ ຈະຂ້າມຂົວໄປລະ
ทุกก้าวเหมือนปีกบินไป ทุกวันเป็นดังฝันให้ไป
พันปลาสองต้มแซ่บซี่โครงหมูสอง
เอาก็ได้
เอาแต่ถ้วยเดียว
ຕອນນີ້ກໍຢູ່ອ່າວັງນ້ຳຂຽວເນາະ ມາກິນເຂົ້ານະ ມາກິນເຂົ້າກໍຊົມບັນຍາກາດໄປເລື້ອຍໆເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກໜ້ອຍຊິອອກໄປທາງໃດເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຄລິບນີ້ກໍຈະຍາວສ່ຳໃດເນາະ ກໍຖ້າວ່າຍາວຫຼາຍກໍຈະຕັດເປັນຫຼາຍໆ ອີ ພີ ເນາະ ຫຼາຍໆຕອນນັ້ນແຫຼະເນາະ ກໍຈະຄ່ອຍໆທະຍອຍລົງ ອັນນີ້ກໍເບິ່ງບັນຍາກາດທີ່ວັງນ້ຳຂຽວກ່ອນເນາະ
พักเบาแล้วออกเดินทาง ชีวิตนี้ต้องโดนให้เต็ม ฝันหวานมีรอแค่เราทำตาม ไม่มีใครทำได้แทนเรา สายลมพัดข้ามฟ้าสีคราม
อากาศอยู่แคมป์น้ำเลย
เสียงหัวเราะดังไกล
ນີ້ກໍ ມີຕີນພູ
ทุกวินาทีชีวิตเป็นของเรา ปล่อยใจลอยไปตามฝัน เที่ยวให้สุดหยุดที่ปลายทาง ไม่มีวันยอมหยุดฝัน
แซ่บไปละ โอ้โหกินแล้ว อ่ะตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ เวลาก็สองโมงครึ่งแหละก็วันนี้ก็จะเตรียมออกไปสถานที่ใหม่เนาะว่า จะไปทางใดเนาะเพราะว่ามานำไกด์เนาะมานำไกด์ก็สองสามคนพู้นแหละแล้วก็จะถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะตอนนี้เราก็อยู่วังน้ำเขียวนี่แหละเนาะเดี๋ยวเราไปเลาะเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วจึงค่อยออกเดินทางต่อเนาะนะจุดนี้มีครกได้ไหมครกที่อันเขาเจ้าตำไว้ไว้ตำอิหยังหั้นเนาะตำข้าวตำอิหยังหั้นนะในบ่อนนี้เป็นบ่อนใส่บ่อนใส่อิหยังต่างๆที่เราอยากตำเนาะอันนี้เป็นเป็นครกเนาะนี่เป็นซากที่เราเหยียบเนาะตำมานำหมู่คู่นี่แหละเนาะก็มีไกด์มานำด้วยมีผาเนาะมีผามีหยังอ้อมนี่นี่เป็นวังน้ำเขียวเนาะอยู่ลุ่มนี่น้ำเขียวๆนี่เนาะอืมเบื้องนั้นคือฝนจะตกอยู่เลย แต่ว่าเบื้องนี้ก็แจ้งๆอยู่ไม่ฝนฟ้าคือว่าครึมๆเนาะ
ไม่มีอะไรหยุดเราได้ทะยานไปสู่ปลายทาง ทุกอย่างก้าวเต็มไปด้วยกล้า ชีวิตนี้เราเลือกเอง
ตอนนี้ก็จะย่างกลับแล้วเด้อย่างกลับที่พักอ่าอิ่มหนำสำราญเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะ Baow Heen ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะแล้วพบกันใหม่ในสถานที่ต่อไปเนาะ
เราได้ทะยานไปสู่ปลายทาง ทุกอย่างก้าวเต็มไปด้วยกล้า ชีวิตนี้เราเลือกเองเอง พักกระเป๋าแล้วออกเดินทาง ชีวิตนี้ต้องโดนให้เต็ม ฝันหวานมีรอแค่เราทำตาม ไม่มีใครทำได้แทนเรา สายลมพัดข้ามฟ้าสีคราม เสียงหัวเราะดังไกล ทุกวินาทีชีวิตเป็นของเรา ปล่อยใจลอยไปตามฝัน เที่ยวให้สุดหยุดที่ปลายทาง ไม่มีวันยอมหยุดฝัน ยิ้มรับทุกวันใหม่ แล้วเราจะไปถึงที่ปลายฟ้า เก็บกระเป๋าแล้วเดินออกไป แสงแดดเช้าวันใหม่ ความฝันสร้างขึ้นด้วยตัวเราเอง ไม่ทิ้งความหวังไปง่ายได้ เที่ยวให้สุดหยุดที่ปลายทาง ไม่มีวันยอมหยุดฝัน ยิ้ม.